ก็เหมือนทุกครั้งนะครับที่เราเดินทางกันไป ตามพื้นที่ที่ห่างไกลเนี่ย นอกเหนือจากการที่เราจะช่วยผู้ป่วย ให้ ได้รับการรักษาที่ ที่ดีมากพอแล้วเนี่ย เราเจอสิเราเรายังไปถ่ายทอด นะ สิ่งที่มีอยู่ให้กันและกัน พี่สู่น้องเพื่อนสู่เพื่อน และหลายครั้งก็น้องสู่พี่ด้วย เพราะก็จะมีธรรมชาติมี มีสิ่งที่เราเรียนรู้ในแต่ละพื้นที่ได้ด้วยเช่นกัน การเรียนรู้ไม่จบสิ้นนะครับ นี่สิ
มีครับ กินนะ
ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีการสอนกันว่าเราจะต้องผ่าอย่างไร
ได้
ชาวที่นี่ก็ได้รู้จักการผ่าตัดที่ ดี เห็นไหมผ่าตัดที่นี่ นี่ชาวสครับ กุมภาวาปีก็ได้เรียนรู้นะครับ เราเจอ ได้เรียนอะไรบ้างครับเนี่ย
เรียนรู้เทคนิคต่างๆที่ในการช่วยเหลือคนไข้แต่แต่ที่เป็น ที เค เอ แต่ละเคสนะคะเพราะอาจารย์แต่ละคนจะมีเทคนิคต่างกันแล้วก็จะรู้ว่าเวลาที่เราทำเคสพวก tibia กับ femur นี่อาจารย์ใช้หลักอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนไข้อะค่ะ